สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมาทำความดีนะคะที่วัดศาลาลอยค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องกวาด
ก็ยาว ถ่ายที่นี่แล้วนะ ที่นี่เราทำความดี
見込めてた臆病な過去わからないままに怖がってた後ろの自分が現実を今に映すいくつもの空を伝えたここは希望儚い心満たして夢で高く飛んだあなたはこんな不安まとっても振り払ってく眠る小さな想い広がりだっていつ弱い私にがいれば暗い世界。
ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ ที่เราได้กวาดบริเวณลานวัด ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปถูนะคะ บริเวณที่สักการะอัฐิท่านท้าวสุรนารีนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้กวาดลานวัดนะคะ แล้วก็ถูนะคะลานสักการะคุณย่าแล้วนะคะ กิจกรรมสุดท้ายคือเราก็จะมาทำบุญกันนะคะ ก็คือเติมน้ำมันตะเกียงไหว้คุณย่าโมแล้วก็ให้อาหารปลาปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจการทำความดีของพวกเรา
ก็ว่างๆนะคะเพื่อนๆก็แวะมานะคะทำความดีกันที่นี่ได้นะคะ
ใช่ค่ะมาทำบุญได้ค่ะที่วัดศาลาลอยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีค่ะ
I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Listen up, sister.